สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมช่องฟุกรีวิวของ วันนี้เราก็จะมารีวิวLucky Bag 2022 ครับ New Year Festival ใช่ไหม
ใช่
ใช่แหละใช่แหละ แล้วเป็นLucky Bag ของ ปีใหม่
ตกเฟรมครับตกเฟรม
อ๋อตกเฟรมโทษทีครับของปีใหม่นะก็จะเป็นรูป 48 ช่วงมกราจะเป็นของปีอะไรนะ ปี
2022 2565
ใช่เป็นรูปเสือ
ปีเสือ
ปีเสือใช่ปีเสือมันเป็นปีเสือเนาะ
รายละเอียดข้างนอกเป็นไง
ตรงข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีเสือนะฮะแล้วก็ New Year 2022 I am แล้วก็เป็นของขวัญต่างๆแล้วก็ เป็นรูปBNK48 ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะข้างหลังก็จะเป็นเชือกสีเทาก็มีโล่งโล่งเลยโล่งเลย เราจะมาแกะกันเถอะทุกคนว่าข้างในมีของอะไรบ้าง ชิ้นที่หนึ่งเราจะล้วง เราไม่หยิบมาหมดแล้วก็เราก็จะไม่ดูด้วย เอาชิ้นใหญ่ก่อนเลย
ชิ้นใหญ่ก่อนเลยเหรอ
ชิ้นใหญ่ก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย หมวกว่ะ
หมวกรุ่นสอง
หมวกรุ่นสอง ซึ่งกูอยากได้หมวกริเวอร์ กูต้องการหมวกริเวอร์หมวกรุ่นสองว่ะทุกคน
หมวกรุ่นสอง ข้างในเป็นสีดำนะ
ข้างในมันสีดำ ก็โอเคนะทุกคนชิ้นแรกไม่รู้มันมีกี่ชิ้นมูลค่ากี่บาทหมวกชิ้นนี้ราคากี่บาทนะ
เดี๋ยวแปะราคาไว้แล้วกัน
ได้ใช่ใช่เดี๋ยวแปะราคานะทุกคน แล้วก็เฮ้ยอันที่สองคืออะไรอันนี้ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผ้าเชียร์
ห้าเชียร์
ของโชนิจิ
ของโชนิจินะทุกคน เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วทุกคนโอ้
ได้แล้ว
ได้แล้วนี่คือสิ่งที่อยากได้
อืม
จะแปะราคา นะตากล้องนะ
ครับ
อันนี้
ชิ้นต่อไป
ริบแบรนด์ของรีเวอร์เห็นนะ
ของริเวอร์
ของริเวอร์นะทุกคนนี่ โอเค แต่เราก็พอเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราก็จะมารวมว่าของทั้งหมดเราได้เท่าไหร่มีกี่ชิ้น อันนี้ไม่มีเสียง ปูเป้
อันนี้มันของแคมปัสนี่หว่า
ของปู ของแคมปัสได้ปูเป้นะทุกคน
เป็นที่ตั้งโทรศัพท์
ใช่โอ้ของเก่าเนี่ย
นานเลยแหละ
ได้แล้วได้แล้ว ตัวท็อปก็มาวะ
อันต่อไป
เฮ้ย อันนี้คืออะไรเข็มกลัด ปีใหม่ใช่ไหม
อ่านบาร์โค้ดดิ
อันวาโครส
กลับด้านไหม มันคือ ใช่ของปีใหม่
ของปีใหม่ทุกคนเรายังไม่แกะเราจะแกะตอนท้ายกัน อุ้ย อุ้ย
อะไรอีก
ลิสเบรนคิมิวะเมโลดี้
ฮะ คิมิวะ อ่า
คิมิวะเมโลดี้ นะทุกคน รีบแบรนด์อีกแล้ว
ของรุ่นสอง
ของรุ่น2 BNK รุ่น2นะทุกคนพร้อมๆกับหมวกเลยนี่
อืม
นี่โอเค รีบแบรนด์มา3แล้วนะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
ปัน
ของ BNK Festival
ของวิเดเรอเฟสติวัลนะแล้วก็เป็น center ด้วย
อืม
นะโอเคได้แล้ว ไม่ต้องซื้อแล้ว อันเอ้ยหมดแล้วเหรอ
อะไรข้างในมีอะไรอีกอะได้ยินเสียงกับแก๊บ
โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่านดิ โพลารอ
โพลารอย
ยโพลารอย
โพลารอยปีใหม่นะทุกคนยังไม่แกะ ไม่มันต้องมี photo set สิ ใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีดิ
เหลือชิ้นใหญ่ละ
เอ้ย
เสื้อคิมิวะ
เสื้อคิมิวะเมโลดี้จริงๆอยากได้โชนิจิ อยากได้โชนิจิแล้วก็ข้างหลังก็คือ photo set ปีใหม่ ของเสือ
อืม
หมดอย่างนะหมดแล้วทุกคน หมดแล้วไม่มีแล้วเย่ ก็เป็นถุงเปล่า แล้วก็ได้เสื้อคิมิวะเฮ้ยไซส์ M ไซส์ค่าใส่ได้ ค่าใส่ได้ด้วยโอเคทุกคน ผมก็ได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้โชว์ว่ามีของอะไรมั่งข้างในนี้ เดี๋ยวเรียงแป๊บหนึ่งทุกคน เอาละทุกคนของก็จะมีประมาณนี้นะครับนะก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 8นะฮะทุกคนไม่รวมกับ photo set น่าจะ9 10แล้วก็11ชิ้นมี11ชิ้นราคาทั้งหมดเดี๋ยวเราก็จะแปะรวมกันทั้งหมดเลยนะว่าทั้งหมดเนี่ยเราคุ้มไหม น่าจะเยอะแหละน่าจะคุ้มเลยแหละนะแล้วเราก็จะมาเปิดโปรตัวนี้กันเถอะทุกคน เริ่มด้วยที่น่าจะเป็นเข็มกลับ เราจะเปิดด้านนี้ แต่เราไม่รู้นะว่าเราได้ใคร เราจะเปิดเป็นยังไงวะ นี่ ด้านนี้ แล้วว่าได้ใคร3 2 1
แพมแพมรุ่นสาม
แพมแพ ม จีส โอเคทุกคนได้แพมแพม member รุ่น3ใช่ไหม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโพลารอยด์เราเปิดโพลารอยด์ก่อนที่จะเจอ
ใช่ ใช่
photo set เราจะเปิด
น่าจะของปีใหม่
ด้านนี้ เปิดแล้วนะ เราลุ้นที่หนึ่ง
นาย
นาย
รุ่นสอง
กระตุกกระตุกนะทุกคน อันที่สอง
มีนรุ่นสาม
เนียน อันที่สาม
ตาหวานรุ่นหนึ่ง
ตาหวาน อันที่สี่
ยาหย
ยาหยี
ี
แต่ที่ห้า คือ
นิกกี้
นิกกี้โอ้แล้วแผ่นสุดท้าย
พีค
ยิง <laughs> ได้ไม่เจอสิกเลยอ่ะแล้วก็เจอบางอันนี้แหละนี่ต้องจะเจอแล้วล่ะ
ต้องบอกก่อนว่าช่องนี้เขาคามิมิวสิก
ใช่มันต้องออกมั่งแหละ เปิดมาไม่เคยออกสักรอบ มันด้านนี้ปะ อุ๊ย ด้านนี้สิ เราก็จะเปิดแบบนี้เราจะรู้ว่าลุ้นกันว่าได้ใคร คิดว่าใคร
ไม่
อุ๊ย
ใคร
ไม่ใช่สิกไม่ใช่สิกไม่ใช่ ใครอ่ะ
อันนี้คือยังไม่รู้จริงๆนะ
อันนี้ยังไม่รู้นะทุกคนอันนี้สาบานได้เราไม่รู้ ใครอ๋อ
ละตา
ลาตา
ละตา
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 ไปย่า
ปาเอย่า
เอ๊ะ อ่ะ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 
เจ
เจน
น
ได้เจนบ่อยนะ ตึ๊บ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 โอ้ ชุดแบบเนี้ยมีไม่กี่คน
ข้าวฟ่าง
เข้าว่า ใบสุดท้ายแล้วล่ะ
ไปสุดท้ายแล้วเหรอ
วิ สุดท้ายของสุดท้าย สุดท้าย คือ
คุณนะ
ไม่ใช่สิกแล้วก็ไม่ใช่เชือกปางอะไรผม แล้วไม่ใช่เนยด้วย
นาย
น่า หมดแล้ว
หมดแล้ว
ทุกคนมีประมาณนี้นะ เรามาดูของตากล้องก่อนเลยทุกคนสวัสดีอีกรอบอันนี้เป็นของตากล้องนะ เราเปิดเร็วๆเลยดีกว่าเดี๋ยวพื้นที่เต็มนะเราก็จะไม่ดูเหมือนเดิม เราจะเอาของชิ้นใหญ่ก่อนค่อยมาชิ้นเล็กๆอันนี้
และ ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
หมวกรุ่นสอง
เหมือนเดิมเหมือนกันเลย
เหมือนเดิม
ของรุ่นสอง
แล้วก็อันนี้ ผ้าเชียร์เหมือนเดิม
ผ้าเชียร์ เหมือนกันอีกแล้ว
อันนี้มียัง
ยังไม่มีเลย
โอเคอันนี้ Wristband น่าจะมีแล้วล่ะ
มีแล้ว
ของรุ่นสอง ใช่รุ่นสอง
ใช่
ไป รีสแบรนด์คิมิวะเมโลดี้เหมือนเดิม ไป อันไหนที่ซ้ำๆผมจะรีบไปเลยนะ
ริดแลนด์ริเวอร์
<laughs> ลิปแบรนด์ริเวอร์ไป เข็มกัด เฮ้ย ใช่เข็มกัดยังไม่เปิด เฮ้ย ค่าอะไรเนี่ย
ของเคส
เคสเหรอนึกว่าคันนิ้ง นี่ของเคสนะทุกคน
เคสใช่
นึกว่าคันนิ้ง
คันนี้นั่น CGM
ไอ้
พวงกุญแจ
พวงกุญแจปันอีกแล้ว ไอ้เหมือนกูจังเลยวะ
เหมือนกันเออ
หมดแล้วทุกคนของชิ้นใหญ่ชิ้นสุดท้ายเสื้อ
ไม่อยากดูไซส์เลย
คิมิวะเมโรเอ้ย ถูกแล้ว
พี่มีว่าเหมือนกัน
แล้วก็สองอันนี้นะ ไซส์
ใส่ได้
XL ใส่ได้โอเค
เดี๋ยวแกะ photo set กันเลย
หมดแล้วทุกคนไม่มีแล้วโบเบ โอเคทุกคนเราจะมาแกะเลยต้องรีบๆหน่อยแล้วเปิดมาปุ๊บ แล้วก็จะด้านนี้ด้านนี้แหละหนึ่งสองสาม
สตางค์
สตางค์ โอเคเราได้สตางค์กันทุกคน ของตากล้องเขา เปิดมา3 2 1ปุ๊บ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้
ทีละคนหนึ่ง
1 2 3
เจ้าเข็ม
เจ้าเข็ม1 2 3ออน
ออน
1 2 3
เจนนิส
เจนนิส
โอ้ยรุ่นหนึ่งสองคนเลยนะ
อุ้ยเอ้ยรุ่นหนึ่ง 1 2 3 พานเค้ก
แพนเค้ก
คิวอยู่กับมึง บ
วี
ี
นี่มันรุ่นท็อปเลยนี่หว่า พิมพ์
พิมพ์ อะไรต้องมีการเทรดของแล้วล่ะ
photo set
โอโต้เซตนะทุกคนเราก็จะเปิด ด้านล่างเหมือนเดิม1 2 3เฮ้ยโมบายเชี่ยวของมึงดีจัด
โมบาย โมบาย
ฮัลโหลของมึงดีจัด อุ้ยอุ้ย 1 1 2 3
ไม้
ไม้ เอาเปิดแบบนี้นะ1 2 3
ตาหวาน
ตาหวาน1อุ้ย อุ้ยอุ้ยโทษทีทุกคน1 2 3
มินมิน
มินมิน โอ้1 2อุ้ย
ใครอะ
เชอปราง
ใช่เหรอ
เชอปรางคุณได้เชอปราง
เชอปังเหรอ เฮ้ยเชอปังเชอปังออริกุล
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เย้ของตากล้องได้เชอปรางอาลีกุลต้องมีคนเทรดแล้วล่ะได้
รุ่นหนึ่งมาเยอะอยู่นะ
โอเค
ทั้งโพลารอยด์ทั้ง photo set เลย
ได้ของทั้งหมดของตากล้องก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะทุกคนยกเว้นพวกนี้ เดี๋ยวผมเรียงไว้ยกเว้นพวกนี้นะคือ ไม่ซ้ำกันเลย
เอาก็บอกก่อนว่าอันนี้คือไม่ได้ขาย
ใช่ไม่ได้ขาย
ใช่ก็ ปิดคลิปเลยไหม
ปิดโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็ต้องลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้